กลายเป็นซุปตาระดับโลกไปแล้วสำหรับเจ้าหมูเด้งฮิปโปน้อยสุดฮอตที่ล่าสุดมีหน้าราโชว์ความน่ารักน่าชังออกสื่อต่างประเทศแบรนด์ใหญ่ๆแทบจะครบทุกสำนักแล้ว เริ่มตั้งแต่นิตยสารไทม์ที่ชมว่าน้องคือตำนานคือที่สุดในช่วงเวลานี้ ทั้งนิตยสารฟอร์บที่ถึงกับต้องเล่าที่มาที่ไปของความฮอตมาจนถึงสำนักข่าว BBC ที่พูดถึงประเด็นไวรัลฮิปโปน้อยกับราคาที่ต้องจ่าย คือความเสี่ยงที่น้องจะถูกหยอกแบบแรงๆ ถูกนักท่องเที่ยวสาดน้ำโยนกล้วยปาของใส่ เพียงเพราะอยากเล่นด้วยแต่ไม่รู้วิธีดีๆ นอกนั้นก็มีอัปเดตอีกเรื่อยๆในสื่อต่างประเทศ ทั้ง Reuters CNN AP AFP The Guardian ANN The Economic Times CNBC People The Independent เรียกได้ว่าครองพื้นที่สื่อนานาชาติแบบหลิดยาวเป็นหางว่าวเลยทีเดียว แม้แต่ศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปวงเคป๊อปชื่อดังอย่างหนิงหนิงวงเอสป้าจากค่าย SM Entertainment ยังแอบตกเป็นทาสความน่ารักของเจ้าหมูเด้ง ถึงกับลุกขึ้นมาโพสต์ภาพผ่านสตอรี่ IG ส่วนตัว จนกลายเป็นอีกหนึ่งแรงกระเพื่อมผลักให้กระแสหมูเด้งฟีเวอร์ยิ่งแรงขึ้นอีก จากการที่ฐานแฟนของหนิงหนิงออกปากว่าการมาคอนเสิร์ตที่ไทยรอบนี้ คือในวันที่ 28-29 กันยาที่จะถึงมีภารกิจต้องทำเพิ่ม คือต้องแวะไปดูความน่ารักตัวเป็นๆของซุปตาสวนสัตว์ตัวนี้ให้ได้เลย ยิ่งผลักให้ฐานแฟนของหมูเด้งเพิ่มขึ้นอีกราวๆ3เท่าตัว รันทุกวงการแม้แต่คอกีฬาที่เอารูปน้องไปตัดต่อเป็นมีม อย่างสโมสรฟุตบอลบาเยิร์นมิวนิคทีมดังจากเยอรมนีที่ใช้มีมภาพหมูเด้งดีใจ ตอนประกาศผลบอลศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2024 พอๆกับทีมบาสดังอย่างฟีนิกซ์ซันที่ใช้ภาพหมูเด้งไปทำมีมในศึก NBA อเมริกา แปะแคปชั่นคำว่าหมูเด้ง energy มาจนถึงทีมฮอกกี้ก็มีตัดต่อภาพน้องใส่เสื้อแข่ง สกรีนชื่อว่าเด้ง ยังไม่รวม fan art อีกเยอะแยะ จากทั้งศิลปินไทยญี่ปุ่น เกาหลี ที่มาวาดหยิกแก้มยอกไปกับกระแสเจ้าฮิปโปน้อยฮอตเกินต้านถึงขนาดแบรนด์ต่างๆ ต้องขอจองตัว ล่าสุดนั้นย่างออกมาเปิดให้ pre-order รองเท้าช้างดาวรุ่นหมูเด้งแล้ว แม้แต่วงการขนม ร้านเค้กดังอย่างร้านเวทมนต์ยังต้องทำเค้กหน้าน้องหมูเด้งออกมาขายตามคำขอลูกค้าเลย แม้แต่วงการขาหมูก็พลอยได้รับอานิสงส์ดีๆไปด้วย เพราะหลายๆ คนเห็นน้องหมูเด้งแล้ว เกิดรู้สึกอยากกินขาหมูขึ้นมา เรื่องนี้ทางไลน์แมนออกมาเผยสถิติเองว่า ยอดค้นหาคำว่าข้าวขาหมูบนแอปเพิ่มขึ้น 50% ภายใน 1 สัปดาห์ มาแรงจนพุ่งแซงเมนูฮิตอย่างชาบูกับซูชิเป็นประวัติการณ์ที่น่าสนใจคือแม้แต่ beauty blogger ยังมีเทรนด์แต่งหน้าแบบหมูเด้ง รวมถึงเสื้อผ้าแบรนด์ดังแนว street สุดกวนอย่าง Lip and Dip ยังขอออกคอลเลกชันเสื้อรูปน้องหมูเด้ง เปิดให้แฟนๆ pre-order เตรียมส่งมาขายที่ไทยแล้วด้วย ย้อนกลับมาที่ทางสวนสัตว์เปิดเขาเขียว เจ้าของหมูเด้งเอง ก็ทำเสื้อยืดหน้าน้องออกมาขายแล้วเหมือนกัน เริ่มจากล็อตแรก 700 ตัวที่หมดภายในพริบตา ตามมาด้วย pre-order รอบ 2 และกำลังจะมีเสื้อฮาวายกับกางเกงลายน้องออกมาเพิ่มอีก ล่าสุดทางสวนสัตว์กำลังจะจดเครื่องหมายการค้า กับจดลิขสิทธิ์ที่กรมทรัพย์สินทางปัญญา เพื่อรักษาสิทธิ์ของตัวเอง ถ้าจะบอกว่าน้องหมูเด้งคือซุปตา ผู้ช่วยกอบกู้วิกฤตของสวนสัตว์ก็คงเป็นคำพูดที่ไม่ผิดจากความเป็นจริงเท่าไหร่นักถ้านับจากวิกฤตโควิดที่ผ่านมา ปรากฏการณ์ฟีเวอร์ครั้งนี้ถือว่าพลิกทุกอย่างจนไม่เห็นเค้าเดิม คือความฮอตของน้องสามารถสร้างเงินให้ได้เฉียด 13 ล้านภายใน 19 วัน จากบัตรเข้าชมสวนสัตว์ที่ขายให้นักท่องเที่ยว และคาดว่าจะมียอดคนมาเที่ยวทั้งปี ตั้งแต่ช่วงตุลาปี 66 จนถึงกันยาปีนี้มากกว่า 1 ล้านคน คิดเป็นเม็ดเงินก็คือมากกว่า 200 ล้านบาท และเพื่อให้กระแสความคลั่งไคล้ในความน่ารักน่าเอ็นดูของหมูเด้งไม่เลือนหายไป ทางสวนสัตว์ยังเอาใจแฟนๆ ทั่วโลกด้วยการเปิดระบบ live stream ผ่านเว็บ studio.live ให้มาตามติดชีวิตเจ้าหมูเด้งอย่างใกล้ชิดได้ตลอด 24 ชั่วโมงด้วย ถามว่าอะไรที่ทำให้เจ้าฮิปโปแคระตัวหนึ่งกลายเป็นซุปตาร์ที่ดังเปรี้ยงระดับโลกได้ขนาดนี้ คงต้องย้อนกลับไปในวันที่เกิดไวรัลแรกที่สวนสัตว์ Khaokheow จังหวัดชลบุรี หลังจากน้องหมูเด้งลืมตาดูโลกในวันที่ 10 กรกฎาคมได้ไม่นาน พอเริ่มซนได้ น้องก็กลายเป็นเจ้าฮิปโปตัวตึง ทั้งดีด ทั้งเด้ง วิ่งสวบ งับขาพี่เลี้ยงให้วุ่น จนทำให้เจ้าตัวน้อยเพศเมียวัย 2 เดือน ตัวนี้กลายเป็นที่พูดถึง ด้วยนิสัยขี้เล่นขี้เหวี่ยงขี้โวยวายตามประสาฮิปโปเด็ก แต่ก็ยังคงความตะมุตะมิน่าเอ็นดูเอาไว้ได้ จนเป็นที่มาของการตั้ง account บนโซเชียลให้น้อง ทั้งในแฟนเพจและ TikTok ในชื่อขาหมูแอนด์เดอะแก๊งติดแฮชแท็กหมูเด้งฮิปโปขาหมูแอนด์เดอะแก๊งจนหลายคลิปมียอดเข้าชมทะลุหลักล้าน และกลายเป็นไวรัลซึ่งหนึ่งในนั้นคือคลิปหมูเด้งไทยแท้100%จากเหตุการณ์เพลงชาติขึ้นแล้วน้องยืนนิ่ง แทนที่จะวิ่งซนตามปกติ จนถูกหยิบไปแซวว่าน้องคือไทยแท้100%ดังไกลไปในหลายประเทศ ถึงขนาดที่ว่าแฮชแท็กหมูเด้งในภาษาไทย กลายเป็นเทรนด์บนคอนเทนต์ต่างชาติด้วย ทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ แต่คือกลยุทธ์การตลาดแบบ Organic Marketing ที่ทรงพลัง คือมุมมองจาก Wisesight บริษัทเทคโนโลยีผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ด้านการวิเคราะห์ข้อมูลการตลาดบอกไว้ เพราะจากการวิเคราะห์ข้อมูลบนโซเชียลมีเดีย ระหว่างวันที่ 20 สิงหาถึง 16 กันยา พบว่าแฮชแท็กหมูเด้งมี engagement สูงถึง 8,873,794 ครั้ง จากจำนวนโพสต์ทั้งหมด 6,778 โพสต์ เรียกได้ว่ายอดการมีส่วนร่วมและเข้าถึงพุ่งทะลุเพดานเลยทีเดียว ส่วน TikTok ถือเป็นแพลตฟอร์มที่สร้าง engagement ได้สูงสุด เฉลี่ยอยู่ที่ 24,103.59 ครั้งต่อโพสต์ ซึ่งถึงจะมีจำนวนโพสต์น้อย แต่ engagement กลับสูงที่สุด ถือเป็นปรากฏการณ์ที่เหนือความคาดหมาย จนจุดกระแสความสนใจในฮิปโปแคระได้ทั่วโลก ส่งให้หลาย ๆ ประเทศเริ่มออกมาโปรโมทซุปตาร์ของตัวเอง เริ่มจากญี่ปุ่นที่นำเสนอฮิปโปโอซาก้าอย่างเนมุเนมุออกมา ต่อด้วยพี่โทนี่แห่งสวนสัตว์เบอร์ลิน ที่ทางสถานทูตเยอรมนีขอส่งเข้าประกวดเพิ่ม หรือแม้แต่ในไทยเอง ก็เริ่มเผยญาติเจ้าหมูเด้งออกมาเพิ่มเรื่อยๆ มีทั้งน้องหมูด้วงวัย 5 เดือนจากสวนสัตว์ขอนแก่น และน้องคากิวัย 8 เดือนจากสวนสัตว์อุบล กับอีก 3 ตัวในสวนสัตว์เชียงใหม่ คือเจ้าซูโม่ขนุนและแก่นคูน ดีกรีน้าสาวของเจ้าหมูเด้ง ลองให้นักการตลาดชื่อดังอย่างธัญวัฒน์ชัยตระกูลชัยช่วยวิเคราะห์ อาจารย์มองว่านี่ถือเป็นปรากฏการณ์ระดับโลก และเป็นปรากฏการณ์ของไทยที่ไม่น่าจะเคยมีมาก่อน เพราะหมูเด้งถือว่าเป็นเด็กที่มีความเป็นซุปตาร์ในตัวสูง ไม่ว่าจะหน้าตาที่น่ารักทั้งตาทั้งจมูก บวกกับนิสัยชอบเล่นกล้อง ที่ทำให้ใครเห็นก็ต้องเอ็นดูจนอยากอุ้ม
คือลักษณะตัวมันเองเลยนะหมูเด้งอ่ะเล่นกล้องอ่ะอยู่กับสื่อเป็นอยู่กับคนเป็นแล้วมันทำให้คนรู้สึกน่ารักแล้วเขามองว่ามันไม่ใช่ฮิปโปเหมือนเป็นเด็กอ่ะเหมือนเด็กที่เขามองหมีน้องเนยว่าไม่ใช่หมี มาสคอตนะมันเป็นคนนะ
นอกจากความน่ารักเฉพาะตัวของน้องหมูเด้งแล้ว สิ่งที่ทำให้โด่งดังไปทั่วโลกได้ ก็มาจากอิทธิพลของโซเชียลในยุคนี้ด้วย ซึ่งเป็นยุคที่ไม่ใช่แค่คนเท่านั้นที่ดังได้ แต่สัตว์ก็เป็นซุปตาร์ได้ฮอตไม่แพ้กัน
แล้วคนน่ะมัน search ผ่าน TikTok เยอะด้วยนะตอนนี้คือ Gen Z เนี่ยมันใช้ TikTok search มากกว่า Google เลยนะบรรดาสำนักข่าวอ่ะไปเล่นเมื่อก่อนสำนักข่าวระดับโลกมันไม่ได้เล่นเรื่องพวกนี้ไงกูดู BBC มันเล่นเนี่ยว่าเรื่องเนี้ยสำนักข่าวญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแล้วมันไม่ได้เล่นแค่อย่างเดียวมันส่งคนไปด้วยนะมาถึงเขาเขียวเลย
สิ่งที่จะทำให้กระแสหรือความนิยมของเจ้าหมูเด้งสุดน่ารักตัวนี้อยู่ได้นาน นักการตลาดชื่อดังแนะว่าฐานแฟนหรือคนที่รักในตัวหมูเด้งจะต้องพยายามสร้างคอนเทนต์ให้อย่างต่อเนื่อง เพราะหมูเด้งดังด้วยตัวเองไม่ได้ จะต้องมีคนสร้างกระแสให้ตลอดเวลา
ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะอยู่สักประมาณหลายเดือนอยู่เหมือนกันนะคือในระดับโลกเราก็ไม่รู้มันนานขนาดไหนแต่ในประเทศไทยอ่ะเขาเขียวอ่ะมันได้ประโยชน์ไงเขาเขียวต้องพยายามสร้างคอนเทนต์อะไรขึ้นมาเรื่อยๆ
และว่าการสร้างคอนเทนต์หรือโปรโมตตัวน้องหมูเด้งต้องตั้งอยู่บนความเหมาะสม ไม่ให้ดู over marketing เกินไป เพราะอะไรที่โอเวอร์คนจะวิจารณ์เยอะ ถ้าเป็นไปได้ ต้องให้คนที่รักและชื่นชอบในตัวหมูเด้ง ช่วยสร้างคอนเทนต์น่าจะดีกว่าทางสวนสัตว์ทำจะได้ไม่ดูโฆษณาตัวเองจนเกินงาม
แต่ว่าถ้าเกิดทำมากไปจับหมูเด้งใส่ชุดโน้นชุดนี้มันขาดทรมานสัตว์ไงมันจะมีองค์กรพวกนี้อยู่ไงคือพวกนี้มันหากินกันมากเกินไปมันต้องพอดีมันต้องให้คนอื่นเป็นคนทำสวนสัตว์ก็ต้องได้ประโยชน์ไม่ใช่ทำไปแล้วสวนสัตว์ไม่ได้ประโยชน์
ผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดยังวิเคราะห์อีกว่า จากนี้ไปน้องหมูเด้งจะสามารถสร้างรายได้ให้เจ้าของได้อีกแน่นอน พร้อมกับในช่องทางการสร้างรายได้เพิ่มว่า นอกจากการขายเสื้อขายของที่ระลึก หรือบัตรเข้าชมแล้ว ถ้าเป็นไปได้ให้ลองไลฟ์สดใน TikTok ให้คนที่ยังไม่มีโอกาสได้มาดูตัวเป็นๆเข้ามาชมได้ เชื่อว่าน่าจะมีคนมาส่งของขวัญ จนสร้างรายได้ผ่านช่องทางนี้ได้ด้วย พร้อมกับย้ำไปถึงสวนสัตว์ด้วยว่า พอมีรายได้เข้ามา ก็อย่าลืมนำบางส่วนไปพัฒนาความเป็นอยู่ของสัตว์ด้วย ที่สำคัญประเทศไทยควรช่วยผลักดัน ให้หมูเด้งกลายเป็นจุดขาย โดยเฉพาะจุดดึงดูดเด็กๆยุคใหม่ เจ้าหมูเด้งถือเป็น marketing ของประเทศไทยอย่างหนึ่ง เพราะนอกจากจะช่วยกระตุ้นให้ผู้คนรักสัตว์มากขึ้น ยังน่าจะช่วยให้เด็กๆ และคนยุคนี้ละสายตาจากหน้าจอโทรศัพท์และไปเสพความน่ารักที่สวนสัตว์แบบตัวเป็นๆให้ใจฟูได้ด้วย